มาครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมาอธิบายด้วยการทำตัวอย่างหลายๆตัวอย่างให้ดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวอย่างตัวนี้นะครับ ผมก็เอามาจากแอปในส่วนของ สูตรคำนวณนะครับ ที่กลุ่มนะครับ ประกันสังคมก้าวหน้านะครับ เป็นคนทำมานะครับ และคุณก็สามารถเข้าไปใช้ได้นะครับ ผิดถูกยังไงนะครับ ก็สามารถไปลองทำกันได้นะครับ แล้วก็แย้งกันมาแล้วกันนะครับ เพราะบางคนก็บอกว่าม.33 เขาคำนวณและลดนะครับ ทั้งที่สตาร์ทฐานเงินเดือนที่ 7,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำกรณีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างให้รู้นะครับว่าที่ลด และอันไหนเพิ่มนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมมาก็คือเพิ่มนะครับ ส่วนที่ลดก็คือกลุ่มที่ส่งแรกๆนะครับ น้อยแต่ส่งครั้งหลังๆมากนะครับ ซึ่งตัว กลุ่มทีมงานของประกันสังคมก้าวหน้าก็ พยายามนะครับผลักดันสูตรนี้นะครับให้ผ่านนะครับ เพื่อทุกอย่างให้เกิดความเสมอภาคนะครับ ด้วยการใช้คะแนนเป็นเกณฑ์นะครับ ก็คือนะครับ เอาคะแนนนะครับก็คือ ฐานเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ ในแต่ละปีของเรานะครับ แต่จริงๆแล้วระบบจริงๆจะคิดเป็นรายเดือนนะครับ แต่เขาทำให้ง่าย ๆนะครับ จะเป็นรายปีแทนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความคลาดเคลื่อนแน่นอนนะครับ ในอนาคตก็มันจะมีเรื่องอัตราเงินเฟ้อด้วยนะครับ ที่จะทำให้สูตรนี้คลาดเคลื่อนนะครับ แต่ก็จะ อยู่ภายใต้สมมติฐานเดียวกันนะครับ ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับม.33 หรือ 39 นะครับ อยู่ที่การส่งเงินสมทบเป็นหลักนะครับ ก็คือเอาฐานค่าจ้างเฉลี่ยนะครับมาคิดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ มันก็จะมีที่เราต้องใส่นะครับ ก็คือถ้าเราอยากไปเช็คนะครับ ในช่องแรกนะครับ ก็คือปีที่เริ่มส่งสมทบนะครับ อย่างของผมเนี่ยนะครับ ก็คือปี 2547 นะครับ ผมดูตัวอย่างของผมก่อนละกันนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมา ให้ดูตัวอย่างหลายๆตัวอย่างนะครับ อันนี้ตัวอย่างของผมนะครับ ผมเริ่มทำงานตอนปี 2547 นะครับ และ 2547 เนี่ยผมเริ่มผมจบ 2546 นะครับ และก่อน 2546 นะได้ไปเป็นอาจารย์มาก่อนนะครับ อยู่ 1 เทอมนะครับ ซึ่งตอนเป็นอาจารย์เนี่ยผมไม่ได้ ส่งประกันสังคมนะครับ แล้วก็เดือน 3 4 5 นะครับ ผมก็ไปเป็นเซลล์นะครับ ซึ่งฐานเงินเดือนเซลล์ตอนนั้นอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ แต่ 3 4 5 นะครับ ผมเป็นเซลล์นะครับ แล้วก็ 6 7 ถึงเดือน 12 นะครับ ทั้งปีก็ผมก็เปลี่ยนอาชีพใหม่นะครับทำให้จาก 4,500 3 เดือนนะครับ หารเฉลี่ยเงินเดือนทั้งปีนะครับ ก็คือ 9 เดือนนะครับ ผมจะอยู่ที่ 15,900 นะครับ เดือนนั้นผมก็ส่งประกันสังคมไปทั้งหมด 9 เดือนนะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากดูหลักฐาน ผมก็มีหลักฐานที่เป็นแอป SOS ของประกันสังคมนะครับ แน่นอนตัวเลขตัวนี้บิดพลิ้วไม่ได้นะครับ พอปี 48 เงินเดือนผมก็เพิ่มขึ้นนะครับ ปี 49 ผมก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ส่วนปี 50 ก็คือเต็มเพดานพอดีนะครับ จริงๆแล้วเงินเดือนเราก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่แม็กที่สุดของฐานเงินเดือนที่ใช้คำนวณเรทในการส่งนะครับ ก็คือ 15,000 บาทนะครับ ส่งที่ 5% ใช่ไหมครับ ก็คือ 750 บาทนะครับ ก็คือแม็กนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นม.33 ก็คือบริษัทก็จะสมทบให้เท่าที่เราส่งนะครับ ตัวนั้นก็จะตัดไปนะครับ เพราะไม่เอามาคิดอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมก็จะส่งแบบนั้นเรื่อยมานะครับ จนปี 2561 นะครับ ผมได้ออกจาก บริษัทนะครับ ก็ มา ทำงานทางบ้านโดยตรงนะครับ ก็ออกจากม.33 นะครับ ตอนนั้นผมส่งได้ไปทั้งหมด 170 งวดนะครับ 170 งวดด้วยกันนะครับ เพราะผมออกตอนเดือน 4 นะครับ ของปี 2561 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาส่งม.39 นะครับ ในเดือน 9 นะครับ เพราะว่ามันจะเว้นวรรคไว้ 4 เดือนนะครับ ก็มาเริ่มที่ 4,800 นะครับ ฐานเฉลี่ยผมก็จะอยู่ที่ 9,900 นะครับ จ่ายด้วยกัน 8 เดือนด้วยกันนะครับ ก็คือเว้นวรรคไว้ 4 เดือน และก็จะจ่ายแบบนั้นเรื่อยมานะครับ ผมจะอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะครับ ในเดือน 6 นะครับ ปี 2057 นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สูตรเก่านะครับ สูตรเก่าเขาจะคิดที่ฐานเงินเดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับ ก็คือผมจ่ายเรทที่ 4,800 ใช่ไหมครับ เนี่ยเขาเอาตัวนี้มาเฉลี่ยนะครับ ฉะนั้นฐานเงินเดือนในการคิดของผมก็คือ 4,800 นะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะผมสะสมมานะครับ ก็คือ ตีง่ายคือถ้าไม่นับ 3 ปีแรกก็คือแทบเต็มแม็กเลยนะครับ ก็คือ 750 ตลอดมานะครับ แต่ผมได้รับ บำนาญแค่ปีละเดือนละ 2,400 บาทนะครับ ซึ่งหายไปเยอะเลยนะครับ จากที่เราควรได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าสูตรใหม่นะครับ ถ้าใช้คำนวณโดยใช้ตารางที่ทำมานะครับ สูตรใหม่ผมจะได้ที่ 7,601 บาทนะครับ อันนี้เป็น ไม่ได้เป็นตายตัวนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อและอื่นๆนะครับ โดยปกติแล้วก็จะได้เรทประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้ในสูตรใหม่นะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับ สูตรใหม่นะครับ ใคร ใส่ตัวเลขแล้วนะครับ ก็ลองลงมาดู ผลข้างล่างนะครับ ที่จะใช้แปลงเป็น ตัวคิดนะครับ ก็คือเป็นฐานในการคิดบำนาญของเรานะครับ ก็คือเอามาจาก Pension Point นั่นเองนะครับ ที่แต่ละคนบอกว่านะครับ ตัวเองเริ่มต้นที่ฐานเงินเดือน 7,000 นะครับ บางคน 9,000 บ้างนะครับ ผมถือว่าฐานเงินเดือนตัวนั้นนะครับ มากกว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ ของทั้งประเทศด้วยซ้ำนะครับ อย่างปี 2547 เนี่ย เขาใส่ว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ ของคนทั้งประเทศก็คือ 6,634 นะครับ ฉะนั้นผมจ่ายที่ 15,000 ใช่ไหมครับ ก็มา หารกับตัวฐานค่าจ้างเฉลี่ยนะครับ แต้ม pension point ผมก็จะอยู่ที่ 1.6 นะครับ ก็เอา 10,000 อะไรนะครับ มาหารตัวนี้นะครับ ก็จะได้ 1.6 อันนี้เขาเฉลี่ยมาเป็นปีนะครับ แต่ถ้าทำจริงๆแล้วเขาจะคิดเป็นรายเดือนนะครับ เพราะแต่ละเดือนมันก็จะมีการเฉลี่ยของฐานเงินเดือนไม่เท่ากันนะครับ แต่อันนี้เขาทำง่ายๆ ก็คือทำให้เป็นรายปีให้เห็นนะครับ ก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมจ่ายนะครับ มันมากกว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ย แต้ม pension point ผมก็จะได้เยอะนะครับ ถามว่าแล้วคนที่แต้ม pension point น้อยๆหลักก็คือน้อยกว่า 6,634 ใช่ไหมครับ สมมุติว่าปี 2547 อยู่ที่ 6,634 คือสมมติเราจ่าย 5,000 แต้ม pension point เราก็จะน้อยกว่า 1 นะครับ ถ้าใครได้เท่ากันพอดีเป๊ะ ก็คือจะเท่ากับ 1 ได้มากกว่าก็คือ 1 จุดใช่ไหมครับ ถ้าต่ำกว่าก็คือต่ำกว่า 1 แค่นั้นเองนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็จะแปลงมาเป็นบำนาญที่เราได้นะครับ โดยการเอา pension point สุดท้ายนะครับ คะแนนสุดท้ายเนี่ยไปคิดเรทต่อ pension point นะครับ ซึ่งมันจะมีการคิดทั้งอัตราเงินเฟ้อต่างๆ นานานะครับ เพื่อให้แปลงเป็นมูลค่าเงินปัจจุบันนะครับ ก่อนที่จะมาทำเป็นฐานเงินเดือนนะครับ แต่ส่วนเปอร์เซ็นต์บำนาญไม่ว่าสูตรเก่าและสูตรใหม่จะคล้ายๆกันแต่สูตรใหม่จะดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์บำนาญนะครับ สูตรใหม่นะครับเขาจะนับจำนวนเดือนให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าสูตรเก่าจะนับแค่เต็มปีนะครับ ถ้าไม่เต็มปีคือสมมุติว่าเราส่งไป 12 เดือน เอ้ย12 ปี เอ้ย15 ปี เอ้ย17 ปีนะครับ แล้วเศษเป็นเดือนก็คือไม่ว่าจะ 1 เดือนหรือ 11 เดือนที่ไม่เต็มปี เขาจะตัดตัวนั้นเลยนะครับ เขาจะคิดโบนัสที่เกิน 15 ปี สมมติว่าเกินไป 16 ปี 9 เดือนใช่ไหมครับ สูตรเดิมก็จะคิดให้แค่ 1 ปีนะครับ แล้วคูณ 1.5 แต่สูตรใหม่มันจะคิดทั้ง 1 ปีกับ 9 เดือนนะครับ มาคิดก็เป็น 1 จุดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็คูณ 1.5 อีกทีหนึ่ง จะทำให้สูตรใหม่ได้เพิ่มนะครับ จะเป็นกรณีนี้นะครับ โอเค อันนี้ตัวอย่างของผมนะครับ แล้วมีคนที่ถามว่าเขาไม่เชื่อว่าถ้าผมยังอยู่ในมาตรา 33 แล้วนะครับ ผมจะได้มากกว่าตัวนี้นะครับ ผมก็เลยทำมาตัวนี้ให้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่มาต่างกันที่ปี 2561 นะครับ ก็คือผมยังทำงานอยู่ ก็คือสมมติว่าผมส่งม.33 อยู่ ผมก็ต้องได้เรทเท่านี้ใช่ไหมครับ ผมส่งเรื่อยมานะครับ สมมุติว่าผมจะเกษียณพอดีนะครับทำงานที่นี่จนเกษียณพอดีนะครับ แล้วสมมุติว่าประกันสังคมยังไม่ปรับฐานนะครับ สมมุติว่ายังอยู่ที่ เอ้ยของผมอยู่ที่ 15,000 คือเงินเดือนผม fix ละสมมติว่าเงินเดือนผมตันละนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเราจะเห็นว่าฐานเงินเดือนเนี่ยปรับขึ้นทุกปีนะครับต่อให้ผมได้ 15,000 สมมติว่าเงินเดือนผมไม่กระดิกใช่ไหมครับ แต่เมื่ออัตรานะครับเงินเดือนเฉลี่ยของทั้งประเทศสมมติว่าคนอื่นขึ้นแล้วผมไม่ขึ้นนะครับแต้มผมก็จะลดลงลดลงลดลงนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาสรุปสุดท้ายนะครับแต่ถ้าว่าเงินเดือนผมขึ้นตามนั้นนะครับผมก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับโอเคผมขอฟิกที่ 15,000 แล้วกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ออกปี 2578 นะครับแน่นอนผมได้เพิ่มนะครับเขาถึงบอกว่าจ่ายมากได้มากจ่ายน้อยได้น้อยนะครับเขาบอกว่าไม่เชื่อว่าจ่ายมากจะได้มาก นะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะครับว่าจ่ายมากจะได้มากถ้าตามสูตรเก่านะครับผมจะได้ที่ 6,600 บาทนะครับ ถ้าสูตรเก่าม.33 นะถ้าพูดถึงมก็ม.33 นะครับแต่ถ้าสูตรใหม่ม.33 เหมือนกันนะครับก็คือได้ 9,956 บาท นะครับแล้วเปอร์เซ็นต์คิดบำนาญก็มากกว่าด้วยนะครับ โอเคจบของผมนะครับเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างที่คนที่ส่งน้อยๆนะครับ แล้วมาบอกว่าใครเขาบอกว่าม.33 ทุกคนจะได้ลดบอกได้เลยครับไม่เป็นความจริง โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาสตาร์ทที่ปีสมมุติว่าเริ่มต้นที่ปี 2561 คุณไปใช้ปีอะไรก็ได้นะครับผมขอสตาร์ทที่ปี 2561 โดยให้นะครับ อัตราการส่งก็คือค่าจ้างเฉลี่ยเขาเนะ่ะต่ำกว่านะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั้งประเทศนะครับอันนี้ผมลองคิดแบบแย่ที่สุดนะครับในเคสที่แย่ที่สุดก็คงไม่มีใครได้เท่านี้นะครับแต่คิดที่แย่นะครับก็คือต่ำกว่า 0.3% ก็คือถ้าเต็มก็คือ 1% ใช่ไหมครับถ้าเท่ากับก็ 1% อันนี้ก็คือน้อยกว่า 33% น้อยกว่า ค่าจ้างเฉลี่ยของคนทั้งประเทศละกันนะครับฐานนะครับโอเค รู้ได้ยังไงว่า 0.3 นะครับก็มาดู pension point เห็นไหมครับ pension point 0.3 0.3 สมมุติว่าคนนี้คือคงไม่มีเคสตัวนี้นะครับแต่ผมถือว่าเป็นเคสที่แย่ที่สุดเลยแล้วกันนะครับ 0.3 ตลอดเลยนะครับส่งน้อยกว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ยนะครับปั๊บการคำนวณออกมานะครับ สูตรเก่าได้ 1,196 นะครับ สูตรใหม่ได้ 1,261 นะครับ ถามว่าทำไมในกรณีนี้นะครับ สูตรใหม่ได้มากกว่าสูตรเก่านะครับ มันต่างกันแค่ตัวนี้นะครับ จำนวนปีที่ส่งนะครับ เพราะสูตรเก่านะครับเขาจะตัดเศษนะครับ ตัดเศษที่ไม่เต็มปี ออกนะครับ ไม่คิดโบนัสพิเศษให้เรานะครับอย่างเช่น อย่างกรณีนี้นะครับ อันนี้9เดือนใช่ไหมครับมันก็เต็มไม่ครบ12เดือนนะครับแต่ถ้าผมใส่เลข12ลงไปนะครับแล้วก็กดคำนวณใหม่ เห็นไหมครับ สูตรใหม่กับสูตรเก่า เท่ากันนะครับ สูตรใหม่กับสูตรเก่าเท่ากันนะครับลองคิดที่1 เห็นไหมครับ แค่ 1 เดือนนะครับก็มีผลทำให้สูตรใหม่มากกว่าสูตรเก่า เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่ สูตรใหม่จะได้มากกว่าสูตรเก่าเป็นไปได้ครับ เพราะอะไรเพราะมันไม่ปัดเศษนะครับใส่2ก็จะมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับถ้าใส่11ล่ะนะครับ ก็มากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วอันนี้ก็คือคำที่บอกว่าส่งน้อยได้น้อยนะครับ แต่ก็คงถ้าม.33 คงไม่มีใครเคสนี้ผมมาอีกเคสหนึ่งนะครับ เคสนี้ก็คือต่ำกว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ย 50% ก็คือ pension point อยู่ที่ 0.5 ของทุกเดือนเลยนะครับสมมุติว่าของทุกเดือนเลยคนอื่นได้มากก็ช่างเขาจะได้เรทเนี้ยนะครับ เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ สูตรเก่ากับสูตรใหม่ สูตรใหม่จะได้เยอะกว่าเยอะกว่าเพราะอะไรเพราะจำนวนปีเหมือนกันนะครับจำนวนเดือนเหมือนกันที่ส่งนะครับเพราะตัวเดิมมันต้องเต็มปีนะครับ ตัวใหม่ไม่ใช่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าผมทำให้ตัวใหม่เท่ากับตัวเก่านะครับอันนี้ก็คือม.33 นะครับถ้าคนจะพูดม.33อันนี้ม.33 ยังไม่พูดถึงม.39 เลยเขาบอกว่า33จะลดลงนี่ไงครับไม่ลดลงนะครับ ต่อให้ คุณฐานต่ำนะครับคุณก็จะได้เท่านี้นะครับ เห็นไหมครับสูตรเก่าได้ 2,145 สูตรใหม่ได้ 2,145 เหมือนกันแต่คงไม่มีใครที่ทำงานแล้ว การส่งสมทบแต่ละเดือนจะได้เต็มเดือนพอดีเต็มปีพอดีนะครับก็คือ12เดือนไม่ใช่นะครับ ลอง8นะครับต่างกันแล้วเห็นไหมครับสูตรใหม่ได้มากกว่า ฉะนั้นนะครับใครที่บอกว่าได้น้อยกว่าลองไปคำนวณใหม่ดูนะครับ อันนี้ลองตัวใหม่มากนะครับอันนี้ 8% นะครับ 80% นะครับก็คือน้อยกว่าค่าจ้างเฉลี่ยนั่นเองลองถัดไป นะครับ1บ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วถามว่าที่ทำไมถึงมีชดเชยถ้าได้เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับเพราะเป็นกรณีนี้นะครับผมให้เป็นกรณีศึกษาเลยแล้วกัน ในกรณีนี้นะครับ คุณส่ง 0.8 นะครับก็คือต่ำกว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ยนะครับของคนทั้งประเทศมาเรื่อยๆนะครับต่ำกว่าเท่าไหร่80 20% นะครับ เขาได้100สมมติว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ยของคนทั้งประเทศอยู่ที่ 10,000 ใช่ไหมครับเราส่งสมทบที่ 8,000 เราน้อยกว่าเขาตลอดตลอดตลอดนะครับ แต่เผอิญว่านะครับ5 ปีสุดท้ายนะครับหรือ60 เดือนนะครับ คุณส่ง นะครับ ได้เต็มเอาเป็นว่า 15,000 แล้วกันนะครับเพราะปี 77 เนี่ยถ้าในระบบเขาจะอัพฐานเงินเดือนไปละนะครับสมมติว่า 15,000 แล้วกันนะครับ มาดูนะครับสูตรเก่า ได้3675นะครับ อันนี้สูตรเก่านะครับ สูตรใหม่ 3543 ลดลงเห็นไหมครับ นี่คือกลุ่มคนที่พยายาม discredit นะครับเพราะว่าเขาส่งน้อยมาตลอดนะครับแต่ 5 ปีสุดท้ายก็คือ60 เดือนสุดท้ายเนี่ยเขาส่งเท่ากันนะครับเขาจะได้ จำนวนที่เท่ากันจะให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเคสนี้นะครับก็คือเริ่มส่งปี 2560 นะครับจบที่ 2577 ที่ 12 เดือนเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาส่งน้อยกว่านะครับ มาเทียบกับคนที่ส่งเต็มแม็กตลอดนะครับอันนี้ 15,000 เหมือนกันนะครับปีพศเดียวกันเลยจำนวนส่งเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับสูตรเก่าจะได้เท่ากันก็คือ 3,675 ยุติธรรมตรงไหนครับ คนส่งน้อยกว่า คนส่งที่เต็มเพดานมาตลอดแต่ได้เท่ากันถ้าเป็นสูตรเก่า แค่เพียงเขามาเร่ง 5 ปีสุดท้ายนะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับความเป็นจริงจะมีบริษัทแบบนี้ไหมนะครับที่พยายามส่งในฐานต่ำๆแต่แรกแต่อัพให้สูงใน 5 ปีสุดท้ายหรือ 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ซึ่งถ้ามีก็อาจเป็นไปได้นะครับที่ประกันสังคมอาจตรวจไม่เจอหรือไม่เจอเพราะว่าจำนวนเจ้าที่กับจำนวนโรงงานอาจจะไม่ balance กันเท่าไหร่ เป็นไปได้ไหมครับ อันนี้คือส่งเต็ม max มาตลอดนะครับเนี่ย 15,000 ใช้ตารางเดียวกันนะครับปีเหมือนกัน เห็นไหมครับใครส่งมากกว่า คนที่ส่งเต็ม max ตลอดอะส่งมากกว่าแต่ได้เท่ากันแต่สูตรใหม่ได้ 4,782 บาท เหมือนกันนะครับผมลองเปลี่ยนจำนวนเดือนขึ้นไปนะครับ มันก็จะต่างกัน มากขึ้นนะครับ มันได้ลดลงเพราะว่าจำนวนเดือนมันลดลงแต่มันจะเปลี่ยนจากสูตรเก่าไปเลยเห็นไหมครับสูตรเก่าจะไม่ได้แบบเดิมละ ใช่ไหมครับ สูตรเก่าถ้าของเดิมจะได้ 3,675 นะครับ แค่ปีเดือนหายไป1เดือนเท่านั้นนะครับ สูตรใหม่เปลี่ยนไปทันทีนะครับสูตรเก่าเปลี่ยนไปทันทีนะครับก็หายไป1ปีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะลองเคสอีกเคสก็ได้นะครับ อันนี้เขาส่งนะครับ 0.3 0.4 0.5 คือส่งน้อยมาตลอดนะครับ แต่ ยังไงครับ5ปีสุดท้ายใช่ไหมครับ ครบ60งวดพอดีเห็นไหมครับได้ 3,675 เท่ากับคนที่ส่ง 80% มาตลอดแล้วมาเร่งเครื่องตอนสุดท้ายหรือเท่ากับคนที่ส่งเต็มแม็กมาตลอด นี่แหละครับ ที่เขาบอกว่า ไม่เปลี่ยนเพราะอันนี้หรือเปล่าถ้าคุณต้องการความยุติธรรมนะครับ อย่าพูดถึงมาตรานะครับเพราะไม่มีผลนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่จำนวนการส่งนะครับ ส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยนะครับตัวนี้น่าจะพิสูจน์แล้วนะครับ ใครลองมีเคสหรือมีอะไรก็ลองสอบถามมาได้นะครับผมยินดีตอบคำถามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ